เจ้าหน้าที่สนธิกำลังตรวจค้นโกดังน้ำมันเถื่อนชายแดนไทยมาเลเซียพบสองผู้ต้องสงสัยยึดอาวุธปืนและรถยนต์สิบเอ็ดคันเชื่อเอี่ยวกลุ่มก่อความไม่สงบสามจังหวัดชายแดนใต้ ชาวสวนยางจังหวัดกระบี่พบซากฟอสซิลสัตว์ใหญ่และเปลือกหอยจำนวนมากขณะปรับพื้นที่คาดเกิดจากการทับถมวอนผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบ มูลนิธิเพื่อนช้างรับรักษาพังทองวันเป็นโรคซึมเศร้าขณะที่ทีมสัตวแพทย์เร่งวางแผนผ่าตัดลูกช้างออกจากท้องแม้มีชีวิตหรือไม่ก็ตามเพราะอาจเกิดล้มตายได้ นักธุรกิจหนุ่มชาวอังกฤษไอเดียบรรเจิดคิดค้นหมอนนกกระจอกเทศใช้แนวคิดเอาหัวมุดดินหลีกหนีศัตรูสำหรับพนักงานออฟฟิศทั่วโลกเอาไว้งีบได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ไอเดียดีวะ
หมอนนกกระจอกเทศ
เออ
แล้วใส่ไปงั้นเขารู้เลยว่าหลับอยู่ ใช่ไหม
ไม่ คือไว้ปิดไง ป้องกันการรบกวนจากรอบข้างปิดหมดเลย
แต่ทรงผมจะเสียนะ
เออ
ทรงผมเสียเลยโผล่มาแค่ปากกับจมูก อ่าเชิญนะ
มีเรื่องของทาง อาจารย์จากนิด้ากลุ่มหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
นำโดยอาจารย์อดิตที่ไป ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีการระงับโครงการรับจำนำข้าวนะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยหัวหน้าทีมโฆษกศาลรัฐธรรมนูญคุณพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์เนี่ยนะฮะ บอกว่า เบื้องต้นเนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญได้มีการตรวจสอบเอกสารที่มีการยื่นพบว่าไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยนะครับก็แจ้งให้กับทางอาจารย์ทราบแล้วนะครับเพื่อไปดำเนินการแก้ไขคำร้องแล้วก็ยื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคำร้องที่ยื่นเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีการระบุว่ายื่นตามรัฐธรรมนูญมาตราไหนหรือช่องทางใดนะครับแล้วก็ยังมีลักษณะของเป็นการยื่นลอยๆอยู่นะครับแล้วก็แจ้งว่าให้ทำสำเนาเอกสารส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญเก้าชุดด้วยนะครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งวันนี้ทางอาจารย์อดิตก็บอกนะครับว่า ตรวจสอบแล้วก็เป็นเรื่องของสำเนาเอกสารที่จำเป็นต้องมีหลายชุดอาจจะทำไปไม่ครบนะครับก็จะดำเนินการยื่นเอกสารให้ครบถ้วนทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับโดยยังยืนยันคำร้องเดิมก็คือขอให้ศาลระงับโครงการรับจำนำข้าวเอาไว้ก่อนนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยเป็นการรับจำนำที่สูงกว่าท้องตลาดมากกว่าครึ่ง ทำให้บิดเบือนการรับจำนำนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ผูกขาดอยู่แต่ฝ่ายเดียว
ครับ
และถ้าหากว่ากรณีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะฮะขั้นตอนต่อไปก็จะไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ว่าเอาเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้มีเสื้อแดงอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็ไม่มากสักเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
คนเสื้อแดงแล้วก็วิทยุชุมชนนะครับไปรวมตัวกันที่ หน้านิด้านะครับแล้วมีรถมีรถขยายเสียงไปด้วยนะครับ
อ้าว
ปราศัยแสดงความไม่เห็นด้วย
อืม
กับการเคลื่อนไหวของอาจารย์นิด้านะครับเพราะเห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์นะฮะแล้วก็ตำหนิอาจารย์ที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะคนกลุ่มนี้เขายืนยันว่ายังไงก็แล้วแต่เกษตรกรเนี่ยได้รับประโยชน์แน่
อืม ครับ
อืม
นะฮะ
เห็นบอกว่าแกนนำที่พาไปเนี่ยชื่อนายโกติอ่ะ
อืมอ๋อคนนี้
คนที่
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
คนที่เคยไปหน้าประชาธิปัตย์อ่ะไปยื่นขอให้ขอให้ชดเชยรถเสียหายหน้ากองปราบอ่ะโกติอ่ะ
เออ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  อ๋อเลย
คนคนเดียวกันเลยอ่ะ
ครับ
อืม
โกตินี่มี ภาพใน Facebook ในช่วงสองวันที่ผ่านมาดังมาก ที่ถ่ายรูปคู่กับ ท่านบิ๊กแจ๊ส
คำรณวิทย์ป่ะ
ใช่ ถ่ายรูปคู่กันเลย
อืม
เหรอ
กอดคอกันเลย
ก็คอกันเลยเหรอโอ้โห
ก็ดังหลายคนรู้จัก
นี่
นะ
ครับ
แล้ววันนี้ในใน Facebook นะฮะใน Facebook ของอาจารย์พิชัยณภูเก็ตนะฮะ
อ่า
ก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับเมื่อตอนบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ บอกว่า วันนี้ตอนสายๆนั่งอยู่ห้องทำงานได้ยินเสียงโหวกเวกดังขึ้น ก็เลยลงไปดูที่ชั้นล่างว่ามีอะไร เสียงดังมากปรากฏว่ามีคนที่อ้างตัวว่าเป็นชาวนาประมาณสักสิบคน นำรถติดเครื่องเสียงเข้ามาปราศัยด่าอาจารย์นิด้าที่ยื่นเรื่องถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่านโยบายจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ขัดกับมาตรา แปดสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแล้วอาจารย์ก็อธิบายมาตรา แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็บอกว่าพวกที่มาคัดค้านก็คงเป็นพวกที่เสียประโยชน์หากยกเลิกนโยบายนี้ไป
ครับ
นะครับ เนี่ยอาจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
ความจริงมีนิดหน่อยวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับที่ประชุมสภาเนี่ยเขามีวาระสำคัญที่ต้องจับตานะครับ
ครับ
มีการประชุมร่วมรัฐสภา โดยจะพิจารณาเรื่องของการที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่า นาซา เนี่ยจะขอใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อตรวจสอบสภาพอากาศ อันนี้เป็นการ อภิปรายกันโดยไม่มีการลงมตินะฮะ ก็ ทางสสประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจับตาอยู่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ทาง นาซา เองเนี่ยเขาถอนเรื่องไปแล้ว เขาบอกว่าเขาเตรียมการเนี่ยไม่ทันช่วงฤดูฝนปีนี้แล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ยังต้องรอที่ประชุมสภาอยู่
อืม
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าพรุ่งนี้
ครับ
เรื่องนี้กลับมา พิจารณากันอีกแล้ว
อืม
นะฮะ
เหมือนกับทางสหรัฐจะกลับมาอีกหรือเปล่า
คือ
เหมือนพรรคประชาธิปัตย์ไม่ค่อยไม่ค่อยไว้วางใจใช่ไหม
ยัง เออคือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันสำรวจเนี่ยจะต้องสำรวจสิงหากับตุลา
เออ
ช่วงฤดูฝนแ
เออ
ครับ
ต่ว่านี่มันมันเข้าตุลาแล้วอะ
ก็ใช่ไง
ดังนั้นการสำรวจเนี่ยไม่รู้ว่าสำรวจเรื่องของ สภาพอากาศหรือว่าเรื่องของอะไรก็ไม่รู้
เออ
นะฮะ
ก็คือยังอยู่ในช่วงที่เขาจะสำรวจก็ได้ถูกไหม
ใช่
ก็ตุลาแล้วพอดีเลยใช่ไหมฮะ
แต่มันไม่ทันไงถ้าเกิดสำรวจเรื่องของสภาพอากาศช่วงหน้าฝนเนี่ยมันไม่ทันเพราะว่ามันต้องเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามาในพื้นที่อุตภเปา
อ๋อ อืมอืม
อ๋อ
อืม
เออ
เออแต่ทีนี้เห็นทางพรรคเพื่อไทยบอกว่า ถ้ามีการอนุมัติครม.เห็นชอบเนี่ยคงจะกลับเข้ามาศึกษาเนี่ยกันในเดือนมีนาคมถึงกันยายนปีหน้าเลย ระยะเวลาก็ประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
แล้วระหว่างนี้เจ็ดเดือนเนี่ยเห็นบอกว่า จะมีการอนุมัติงบหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาทส่งนักวิทยาศาสตร์สองร้อยคน แล้วก็ตัวแทนจากกรมอุตุเนี่ยไปร่วมศึกษากับนาซา เพื่อเอาความรู้จากเขา
อืม
นะฮะ แต่ว่าทางประชาธิปัตย์เองบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันแปลกๆมันเหมือนกับว่า มันจะไปเชื่อมโยงกับธุรกิจพลังงานน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติ ที่มีคนใกล้ชิดของคุณทักษิณเนี่ยไปลงทุนในเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็เป็นห่วงเรื่องความมั่นคงของชาติที่อาจถูกจารกรรมข้อมูลจากเครื่องบินของสหรัฐ ที่เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานสำรวจ
ครับ
อืม
นะฮะ
เอาวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับได้ควบคุมตัว อดีตพยาบาลคนหนึ่งนะครับที่ รัตติพัชระคลินิกเวชกรรม อยู่ที่ชั้นหนึ่งอาคารชุดรัชดาซิตี้คอนโดถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเจ็ดอยู่เขตห้วยขวางนะครับอันนี้สืบเนื่องจากคดีของคนที่ชื่อใช่ว่าหมอป๊อป แล้วก็ไปฉีดสารอะไรให้คุณกระแต
ครับ
ครับ
นะฮะพริตตี้จนตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นเลย
ครับ
นะฮะเขาก็ขยายผลไปจนรู้ว่าอ๋อมีมีที่ตรงนี้ด้วย ก็มาล่อซื้อแหละฮะนะครับทำเป็นว่าจะมาให้ ให้ฉีดสารโบท็อกให้นะครับ
อ่า
มีธนบัตรซีล็อกมาแล้วก็คุณคนนี้นะครับก็คือคุณรัตติพัฒน์ธนินวิวัฒน์นะครับ ก็ถูกควบคุมตัวนะครับ นี่นะฮะเป็นเจ้าของคลินิกและเป็นคนฉีดด้วยนะครับเธอก็ รับว่าจบพยาบาลวิชาชีพมาเคยทำงานที่โรงพยาบาลนะครับทำมาสิบกว่าปีลาออกเพราะเหนื่อยนะครับเข้าเวรแล้วเหนื่อย ตอนที่เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นหมอก็ให้ฉีดยานะเจาะเลือดผู้ป่วยด้วยก็มีความชำนาญพอสมควรพอไม่ได้เป็นพยาบาลก็ยังมาฉีดสารเสริมความงามโดยเฉพาะโบท็อกซ์ให้กับคนทั่วไปซึ่งฉีดมานานพอสมควรแต่เพิ่งมาเปิดเป็นคลินิกขอใบอนุญาตถูกต้องเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมามีแพทย์วิชาชีพขอใบอนุญาตให้และตัวเองก็เป็นคนกำกับดูแลและฉีดสารโบท็อกซ์ด้วยตัวเองนะฮะก็ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะฮะวันหนึ่งสองสามคนนะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
นี่ฮะทางด้านการตรวจนั้นก็ดูว่าเออมีคนไปเปิด เป็นสถาน ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยนะฮะมีคนไปเปิดแต่ตัวเธอเนี่ยไม่มีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม นะขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ ครับ
นะฮะ แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับว่าใบอนุญาตที่เปิดเป็น สถานประกอบวิชาชีพการพยาบาลเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไงนะฮะ นี่ฮะก็ถูกดำเนินคดีไปนะครับ
อืม
อ่า ครับ
เอาละ
อ่าวันนี้ภาพปิดนะฮะ
ครับ
ก็เป็นภาพที่ขอคุณบรรจงไปดูแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
เมื่อวานผมนั่งอยู่ข้างล่างเลย
โอ้โห
โอ้โหรอช็อตนี้เลยอะรอร
เรยา
<laughs> นี่นี่
อ นักแสดง
ท่านผู้ชมชมฮะอ่ะนี่
พิเศษเนี่ยอ่า ด้านหลังเนี่ยนะในห้องโดยสารเครื่องบินเนี่ย
อ่า
คุณธีระคุณกนก
ท่านคะ ขอโทษนะคะ
ครับ
ท่านกนก ท่านธีระคะ
ครับ
คือเอ่อท่านนั่งผิดที่นะคะ
ครับ
ตรงนี้เป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งนะคะ ท่านจองเป็นชั้นประหยัดมาค่ะ
นี่มีผมเสียเงินมานะเนี่ย
ทราบค่ะว่าท่านไม่ได้บินฟรีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวยังไงรบกวนเช็คด้านหลังด้วยนะคะ
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ที่ที่ผมจะไปดูบอลกับพวกพวกนั้นนะ
เป็น first class ให้นะคะ
ที่พิเศษนะ
ค่ะ
เอาไม่เป็นไรเอาเครื่องดื่มมาให้ผมสองคนเอาน้ำไปกระบอกมา
เคยขึ้นเครื่องใช่ไหมคะนี่ first class นะคะไม่ใช่ตู้เสบียง
โอ้โหคุณ
ชมพู่เล่นแรงมาก
เล่นแรงนะ
เล่นแรงมาก
ไปขอน้ำบวกอะไรบนเครื่องบิน
โอ้โหก็แหมก็เป็นมุกนิดหน่อยโอ้โหต้องต่อกลับมาซะหน้าหงายเลยนี่เครื่องบิน First Class นะครับไม่ใช่ตู้เสบียงโอ้โหชมพู่
เออ
นี่นะครับเรยา
แหม
The Musical ก็เหลือรอบวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
ครับ
นะฮะอีกอีกห้ารอบ
ห้ารอบ
นะครับ
นะฮะ
สุดท้าย
แล้วจะไปอีกไหม ขึ้นเครื่องอีกป่ะ
ก็ ไม่รู้นะต้องถามคุณหมอยองยองซอยเนี่ย
อ๋อ
หมอยองหมอยองยองซอย
เล่นเป็นหมอต่างชาติด้วยเนี่ย
เป็นหมอด้วย
เออ
เขาเล่นเป็นหมอด้วย
อืม
ยองยองซอย
ใช่คือคือชื่อเดิมเขาชื่ออะไรรู้ไหม
เนี่ย
ชื่อซอยเตียงซุด แล้วก็เปลี่ยนเป็นยองยองซอย
ซอยเตียงซุดเลยเหรอ
อืม
ใช่
นะคุณหมอเดาเหงียน
เอาหมดเวลาแล้ว
ครับ
กลับมาพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ